นี่มาดูนี่ ประวัติของคนนี้ก็คือหมอนวด ไปนวดคนไข้มาก แล้วก็ หลังยอกนะง่ายๆวิธีแก้ไม่ยากเลยนะงอเอาหมอนข้างรองเป็นกันเยอะมากโรคหลังยอกเนี่ย จับตรงเนี่ยไอเดียเคสเนี่ยตรงกระดูกเชิงกรานเนี่ย นะ อ้อมมาฝั่งนี้ก็ได้อ้อมมาดูฝั่งนี้เนี่ยแล้วก็มือดึงออกไปอย่างนี้นะมือเราดึงออกไป เราก็ลองมือลองลูบดูคำหาดูเบาๆนะคำดึงออกไปแล้วก็คำดู คำเบาๆนะไม่ต้องแรงนะครับนะ เนี่ยไล่หาไปเรื่อย ไม่ต้องใช้ความรู้ก็ได้ขอให้คำหาให้เจอนี่ คำไป เนี่ยค่อยๆนวดคำไปเรื่อย ไต่ไปเรื่อยหงายมืออย่างเงี้ยนะ เนี่ยพอคำไปปุ๊บมันจะเจอแล้วอันนี้เห็นไหมพอคำไปเสร็จจะเจอแล้วเจอเม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดถั่วเขียวที่เขาบอกเนี่ย นะ คุณก็แค่กดลงไปเบาๆเนี่ยไม่ต้องแรงกดแล้วค้างไว้เจ็บไหม ไม่ต้องเจ็บแต่ร้องแล้วนะ เวลาเราเป็นหมอนวดเราก็ต้อง มาดูแลตัวเองบ้างเหมือนกันนะการกดเนี่ยก็ กดกี่นาทีก็นับก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 23 24 25 26 27 8 29 30ก็ปล่อยนะเราก็กดคราวนี้กดอย่างเงี้ย 1 2 3ผ่อนนิดนึง 4 5 6 7 8 9 10นะแล้วก็ค้างไว้ แต่แรงขึ้นนิดนึงนะมันจะแรงขึ้นตามลำดับ นี่ก็เหมือนกันก็ค้างไว้อีกประมาณสัก30ทั้งหมดเป็น90นะครับ ไปลองแก้กันดูนี่หมอนวดเป็นกันเยอะมาก นะไม่ต้องมาหาอาจารย์แดงนะครับมันไกลโอเค